โอเค ยาโทรมาขัดจังหวะซะได้นะครับ เล่าต่อนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนาะ เดี๋ยวเราจะเอารวมในคลิปเดียวกันเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ย มันควรจะเป็นเทศกาลแห่งความสุข แต่มันกลับพังทลายลงเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งทำให้งานสงกรานต์เนี่ยเป็นงานที่ไม่น่าเล่น ก็คือวัยรุ่นตีกันชักปืนยิงกันนะครับนะ ไปโดนลูกหลงบ้าง โดนคนที่เล่นอยู่แถวนั้นโดนลูกหลงบาดเจ็บและเสียชีวิต นะครับนะ ข่าวออกมาเยอะมากนะครับนะสงกรานต์เนี่ยนะครับ และมันเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะ มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ เราคือเราเห็นจนชินแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย เขามาเล่นน้ำกัน มึงจะทำให้งานเสียหายหมด อะไรอย่างเงี้ย ชักปืนขู่ไม่ได้จะยิง เพื่อ กูถามจริงนะ ผมถามจริงๆ ไอ้คนพวกเนี้ยมันต้องการอะไรวะ เขามาสนุกสนานแต่มึงกลับมาทำให้พวกเขาเดือดร้อน ถ้าพวกมึงจะตีกัน มีเรื่องกันนะ กูแนะนำว่าให้พวกมึงไปมีเรื่องที่อื่น ที่เขาไม่ที่เขาเล่นน้ำกันเนี่ย ให้พวกมึงไปมีเรื่องที่อื่นอย่างเช่น หลังเซเว่น นะครับนะ สถานที่ที่มันมืดๆอ่ะป่าอะไรนะมึงไปเคลียร์กันตรงนั้นนะ มึงไม่ต้องมาเคลียร์กันตรงนี้ เขาเล่นน้ำกันสนุกสนานนะ มึงไปเคลียร์ที่อื่นที่มันไม่ใช่ตรงที่จุดเขาจัดงานสงกรานต์กันเนาะ เออ แค่นั้นเอง มันก็จะไม่เกิดแล้วนะ มึงไปเคลียร์กันตัวต่อตัว ไม่ต้องทำให้มันเกิดเป็นข่าวหรอกนะครับนะ เป็นข่าวใหญ่โตนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยที่ผมไปสนามหลวง ผมถ่ายโดรนไม่ทัน ในวันนั้นนะครับนะเล่าความประทับใจเลยนะ ในวันนั้นนะครับ โดรนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับนะ เขาเรียกว่าลำหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับนะ บินสู่ท้องฟ้าแปลเป็นตัวอักษรนะครับ ในวันนั้นที่ผมจำได้มีรูปโลมานะครับ แม่ลูก และก็รูปมังกรนะครับ ซึ่งหมายถึงปีนี้เป็นปีมังกรทองนั่นเอง แล้วก็เป็นรูปโลโก้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ Amazing Thailand นะครับนะ แต่ผมมาถ่ายตอนที่โดรนมันหายไปหมดแล้วครับ นะ ก็คือผมอะเล่นน้ำอยู่ตรงข้างๆที่มันเป็นบ่อน้ำพุนะครับนะ ผมเห็นแล้วแหละ ผมเห็นแล้วกะจะคว้าโทรศัพท์แต่ว่าตรงที่ผมยืนอยู่มันเป็นน้ำผมกลัวว่าถ้าถ่ายเนี่ย โทรศัพท์มันจะร่วงลงไปแล้วใช้งานไม่ได้ ผมก็เลยแบบ ถ่ายไม่ทันอ่ะเอาง่ายๆถ่ายไม่ทันจริงๆนะครับนะถ้าถ่ายทันเนี่ยโอ้โหคลิปผมเนี่ยคงถึงแบบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะอะนะครับนะ แต่ต้องยอมรับนะวันนั้นที่ผมไปอ่ะและมีคอนเสิร์ตป๊อปปองกูลนะผมไม่ได้เข้าไปใกล้นะผมอยู่หลังสุด นะครับนะแต่ผมใช้ซูมอย่างเงี้ยนะครับผมใช้ซูมเอา นะครับนะก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นะครับเนาะคือสงกรานต์ปีนี้ที่สนามหลวงเนี่ยจัดได้สมศักดิ์ศรีจริงๆโดยเฉพาะโดรนเนี่ยกลางคืนจะสวยมาก นะครับนะมีหลายรูปมีรูปที่เป็นขันนะครับลาดน้ำลงมานะครับแล้วก็เป็นรูปอะไรเกี่ยวหูรูปช้างรูปมวยไทยนะครับนะแต่ แต่นะครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับนะที่ชอบเคมว่าเป็นของมันก็คือคแมนั่นเองหรือว่าที่เขาเรียกกันว่ากัมพูชา มันจัดสงกรานต์เหมือนเรานะครับ คนไปเที่ยวสิบสามล้านคน ช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ เขาไปถ่ายรีวิวสงกรานต์เงียบกับโดนทัวร์ลงยับและทัวร์ลงส่วนใหญ่เป็นกัมพูชาหรือคแมทั้งหมด มันถึงขั้นที่ว่า ถ้าใครหาทัวร์ถ้าใครหาตัวเจอให้ค่าหัวไปเลยนะครับนะก็เหมือนกับว่าอ่ะ <coughs> เราเก็บเงินได้แล้วหาเจ้าของอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเจ้าของเขาไม่รับเงินอ่ะอย่างสมมุติว่าเราเจอแบงค์พันอย่างเงี้ยหนึ่งพันบาทนะครับ เราก็เก็บเพื่อเอาไปส่งให้ตำรวจและเขาไม่เอาเขาให้เราเพื่อเป็นการตอบแทนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนี่แหละครับเหมือนกันเลยนะครับนะและตอนนี้ทั่วโลก หลังจบสงกรานต์เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนนะครับวันสุดท้ายที่สนามหลวงคอนเสิร์ตบอดี้สแลมผมกลับมาชุมแสงพอดีในวันนั้น นะครับนะก็ มันเกิดกระแสที่ว่าคนทั่วโลกไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะครับข่าวสมัยนี้มันไว โซเชียลมันไวนะครับ แล้วคนที่ปั่นข่าวอ่ะก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนอกจากนักข่าวและคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ชอบปั่นนั่นเอง นะครับนะ คนไทยเอ้ยไม่ใช่คนทั่วโลกจับตาเปรียบเทียบระหว่างโดรนไทยกับโดรนกัมพูชากัมพูชามันก็ทำโดรนเหมือนกัน นะครับนะมันก็ทำโดรนเหมือนกันนะครับนะ คนทั่วโลกอ่ะมันเอาไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยโดรนปลอมโดรนจริง ถามจริงๆนะโดรนปลอมอ่ะมันคือยังไงหรออ๋อก็คือแบบ เอามาแกะ เอามาทำเป็นเหมือนรูปโดรนอ่ะแล้วก็เอา อะไรมาอย่างเงี้ยนะครับนะ โดรนจริงอ่ะมันอยู่บนฟ้านะครับนะ มึงลองเปรียบเทียบดินะระหว่างไทยกับกัมพูชามันสวยเหมือนกันไหมมันก็พอๆกัน นะ ผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเฮ้ยของไทยสวยกว่าของกัมพูชาสวยกว่าผมไม่สามารถบอกได้อย่างนั้น นะครับเพราะถ้าผมบอกเดี๋ยวผมจะโดนทัวร์ลง นะครับนะ แล้วมันก็จริงมันชอบเคมเราทุกอย่างอย่างหมาเนี่ยมันยังเคมได้เลยนะป้ายชุมแสงตรงนั้นเนี่ยมันยังเคมได้เลยนะว่าเป็นของมันเนาะ ต้นไม้ตรงโต๊ะตรงเนี้ยมันก็สามารถเป็นเคมได้นะครับสามารถเคมได้ว่าเป็นของมันเนาะ จากเรื่องที่มันควรจะเป็นเรื่องที่น่ายอมรับอะเออโดรนไทยสวยแม่งมันมีคนกลุ่มหนึ่งอะจังไรนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับกัมพูชาเนาะ แล้วผมไม่รู้ว่าคนทั่วโลกอะเขาจับผิดประเทศไทยหรอมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็อาจใช่แต่ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะดูข่าวอะไรเนี่ยท่านผู้ชมผมฝากบอกนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะคิดให้ดีก่อนเชื่อ นะครับนะ เรามีโทรศัพท์เรามีอะไรทุกอย่าง นะครับนะ ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจดูข่าวให้ดีๆสำเออไม่ใช่สำนะครับติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเนาะนะครับอันไหนข่าวจริงข่าวปลอมเพจปลอมเราแยกได้ นะครับนะ อย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ <coughs> เพราะว่าไอ้คนกลุ่มนี้มันจะเป็นคนที่ชอบปั่นประสาทเรานะครับ ทำให้เชื่อว่าเออมันมีจริงๆนะ อย่าง โดรนกัมพูชาไม่สวยกว่าไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเอาอะไรมาพูดก่อน ถ้าถามผมนะความคิดส่วนตัวผมนะ ที่ไปสนามหลวงจริงๆเมื่อวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับ ผมจะบอกได้เลยว่าโดรนไทยแม่งสวยกว่าโดรนกัมพูชา นะครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะขออย่าทัวร์ลงอย่าดราม่าก็พอ นะครับแค่นี้เองนะที่ผมขอนะผมไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะนะครับนะเพราะผมพูดจริงถ้าคนที่ไม่เคยไปเนี่ยมันไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันสวยจริงหรือเปล่าถ้าปีหน้าสนามหลวงจัดเดี๋ยวผมจะถ่ายเลย นะครับนะเดี๋ยวผมจะถ่ายดูด้วยว่าโดรนเนี่ยระหว่างไทยเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับโดรนไทยจะสวยกว่าไหม นะครับนะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันเนาะนะครับโอเคช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันไหลเนาะเล่นน้ำเล่นกันให้สนุก ไม่ใช่ไป เล่นเลือดนะครับนะไม่ใช่เนาะนะครับ และอย่างผู้ชายนะครับบางคน มึงทาหน้าแป้งสาวได้แต่มึงอย่าไปจกนมจกจิ๋มเขา แค่นั้นเองสำหรับผมเนี่ยผมแค่ป่าหน้าเท่านั้นเองนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นทุกปีบางคนนะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่อะโดนทาแป้งทั้งตัวก็มีเออมันเป็นสีสันไปแล้วนะครับ มันเป็นสีสันของสงกรานต์ไปแล้วไงนะครับนะ บางคนก็นอนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับนะแต่คนส่วนใหญ่ออกมาจากบ้านเพื่อที่จะมาเล่นสงกรานต์เพราะว่าอากาศมันร้อน นะครับนะ คนจะเล่นน้ำกันตอนประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไป นะครับนะ อย่างพรุ่งนี้เนี่ยที่วิมานแมนจังหวัดนครสวรรค์ก็จะเริ่มเล่นตอนเที่ยงถึงสามทุ่ม แล้วมีคอนเสิร์ตพี่บอลชวนชื่นนะครับก็คือโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ นะครับนะ แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไป วิมานแมนคงไม่ได้ไปหรอกมั้งนะครับนะอยากไปเหมือนกันไม่เคยไปเลยนะครับนะ แต่ผมอยากไปจริงๆคือทับคอนะครับเพราะว่า ตั้งแต่พ่อผมเสียไปเนี่ยนะครับเอาล่าสุดเลยนะเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ผมไปกับพ่อพ่อพาไปเนาะไปเล่นที่ทับคอและตอนขากลับเนี่ยมีเหตุยิงกันนะครับบาดเจ็บและเสียชีวิตโหกี่คนจำไม่ได้เลยตอนนั้นนะครับดีนะกลับทันไม่โดนลูกหลงนะครับแล้วก็ เวลาที่จะสาดน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าสาดเนี่ยเวลาจับขันจับอะไรเนี่ยจับให้ดีเนาะเพราะว่าบางทีเราสาดไปอะขันมันหลุดมือได้นะครับนะและเนี่ยลมมันตีเนี่ยผมยืนเนี่ยลมมันก็พัด นะครับนะลมมันก็ตีด้วยบางทีมันไปโดนคันมอเตอร์ไซค์ข้างๆเขาที่เขากำลังขับมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดเหตุการณ์ที่บาดเจ็บอะไรกันได้เนาะนะครับโอเค วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยแดดไปเท่านี้นะครับนะ หรือว่าจะเป็นรายการ ฮาร์ทบีทตีแผ่เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนเป็น อี พี ใหม่ นะครับนะก็คือ อี พี หนึ่งใหม่นะครับก็คือเหมือนเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ เมื่อวานเป็น อี พี พิเศษนะครับนะพิเศษใส่ไข่นะครับนะที่ผมมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมต้องการแบบอุ้ยกูนู่นนี่นั่น ผมนู่นนี่นั่นไม่ใช่ ผมต้องการพูดเพื่อว่ามันสะท้อนปัญหาจริงๆนะและมันเกิดขึ้นจริงๆคนไม่เคยเจอมันไม่เข้าใจหรอกอย่างผู้หญิงอ่ะเขาขับมาเขาขับรถมาสองคนใช่ไหมมาโดนผู้ชายสองคนที่พอทาแป้งตรงหน้าแล้วมาจับนมจับจิ๋มเขาอ่ะมันก็รู้สึกไม่โอเคนะพ่อแม่เขาก็ไม่โอเคนะครับเขาแจ้งความจับเข้าคุกได้เลยนะครับนะและอีกเรื่องนึงคนที่ไม่เล่นน้ำนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีข่าวที่อ่ะ แฟนชาวต่างชาติเนี่ยได้แฟนคนไทยเนาะ เด็กคนนึงเนี่ยฉีดน้ำเขาบอกว่าไม่เล่นโอ้โหโดนกาแฟนะ กฎหมายอ่ะมันห่วยมากนะครับ คือสงกรานต์เนี่ยผมพูดคำนี้เลยนะมึงต้องทำใจสินะ ต่อให้มึงจะไม่เล่นน่ะมึงก็ต้องเล่นกับเขาถูกไหมอย่างผมเนี่ยขับรถไปผมเจอคนกลุ่มหนึ่งและกำลังรอสาดน้ำปะแป้งผมก็ให้เล่นได้ เออ แต่คนเขาไม่เล่นคือไม่เล่นจริงๆนะอย่างเช่นแบบโบกมืออย่างเงี้ยไม่เล่นไม่เล่นมีโทรศัพท์มีของอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจเนาะแต่คนส่วนใหญ่มันเล่นไหมอ่ะมันเล่นนะชาวต่างชาติยังมาเที่ยวเมืองไทยยังเล่นสงกรานต์เลย นะ นะครับ มึงจะมาอ้างว่ามึงเล่นน่ะก็จริงของมึงแหละเออนะแต่มึงอ่ะต้องเล่นตามเขาสิอ่ะถ้ามึงมึงถ้ามึงมีปืนฉีดน้ำอ่ะมึงยิงใส่เขาได้เลยนะนะครับนะ และอีกอย่างชาวต่างชาติคนนี้โมโหด่าแบบ what the fuck shit นะครับนะมันเป็นคำหยาบของฝรั่งเนาะนะครับก็คือแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนคนไทยเราอะนะครับนะแล้วเขาก็ปาแก้วเนี่ย ใส่รถคันของคนที่แบบ เอ้ยของคันของคนที่แบบ เด็กนั่งอยู่อะและฉี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเลอะเลยนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องที่ อะไรอะ คือมีผู้หญิงประมาณสองคนมาขับรถแล้วหมุนรถสาดน้ำจะทำให้เขารถล้มนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าช่วงสงกรานต์ถนนจะลื่นนะครับนะถนนมันไม่ลื่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอเข้าหน้าฝนนะมันจะเกิดอุบัติเหตุที่ว่ารถลื่นไปลงข้างทางนู่นนั่นมันเกิดขึ้นทุกปีสงกรานต์ก็เช่นกันนะครับนะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับไม่รู้เป็นโรคอะไรนะเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยผมไปพฤกษาสามใช่ไหมวัยรุ่นเบิ้ลรถเบิ้ลหาพ่อมึงเหรอ ถามจริงรถมึงก็ดังอยู่แล้วอะ สร้างความรำคาญนะเขาเล่นสาดน้ำกันมึงมาเบิ้ลรถเพื่อ ถามจริงเพื่ออะไรวะและมันเกิดขึ้นทุกปีนะท่านผู้ชมเด็กแว้นเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ย นะครับนะชอบเบิ้ลรถตอนช่วงสงกรานต์มึงเบิ้ลเพื่อ มึงอยากโชว์ความเท่ว่างั้นเถอะ หรือว่ามึงมากับแฟนมึงก็เบิ้ลโชว์อย่างนี้เหรอ มันได้อะไรวะถามจริงนะได้ความโชว์ความสวยอย่างเงี้ยเหรอกูว่ามันไม่ใช่หรอกมันคือความคึกคะนองนะ มึงขับรถอ่ะมึงไม่ต้องเบิ้ลกันได้นอกจากมึงอารมณ์เสียจากที่บ้านและมึงมาขี่รถข้างนอกมึงเบิ้ลเนี่ยได้มันไม่ผิด นะมันไม่ผิดเลยแต่สิ่งที่มึงทำอยู่มันผิดตรงที่ว่า มึงไปเบิ้ลรถอ่ะแล้วตรงนั้นที่ผมไปเล่นอ่ะพฤกษาสามมันเป็นชุมชนนะชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขารำคาญนะเขาแจ้งความจับได้เลยนะสร้างความรำคาญให้เขาเพราะว่าบางคนเนี่ยบ้านเนี่ยก็ มีผู้สูงอายุอยู่นะ เล่นได้ไม่ผิดแต่เวลามึงขับรถอ่ะมึงขับเบาๆหน่อยก็ได้นะโกนะ มึงไม่จำเป็นจะต้องโชว์พลังอะไรสักอย่างหนึ่งหรอกมึงไม่จำเป็นต้องเบิ้ลรถอะไรเลยนะมึงขับปกติมึงไม่จำเป็นต้องเบิ้ลรถแค่นั้นเองเวลาขับมึงก็ใจเย็นหน่อยมีสติหน่อยนะครับมึงจะมาร้อนตามอากาศไม่ได้นะอากาศร้อนกูร้อนมั่งไม่ใช่นะครับนะ ทำใจไว้มั่ง นะนะครับนะนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้โกหกโนเนมอะไรเลย ไปหาดูข่าวได้นะครับนะ ผมพูดเนี่ยเพื่อต้องการจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเล่นสงกรานต์สาดน้ำได้ไม่ผิด แต่อย่าสาดเลือดอย่ามีเรื่องอะไรกันก็พอแล้วนะ แค่นั้นเองนะ เราขอให้มันไม่เกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมนะ มันเกิดขึ้นทุกปีนะครับสำหรับผมเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นะครับนะโอเค วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราลงทีละคลิปดีกว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น part คลิปที่แล้ว part หนึ่งอันนี้คลิป part สอง part สุดท้ายนะครับ ก็คือ อี พี หนึ่งวงเล็บสุดท้ายนั่นเองนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรา ล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า รู้สึกว่าลมแรงมากนะครับ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะถ้างั้นเนี่ยขอเข้าบ้านไป ลงคลิปเล่นโทรศัพท์ต่อแล้วก็นอนก่อแล้วก็นอนต่อนะครับนะ let's go.